รู้หรือเปล่าว่า Photoshop สามารถทำ Animation ได้ ซึ่ง Animation ที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็น Animation แบบ frame by frame หรือก็คือการวาดทีละเฟรมนั่นเอง ซึ่งเป็นที่นิยมแต่ต้องใช้ความอดทนนิดนึง สำหรับใครที่อยากรู้ว่าทำยังไง เดี๋ยวไปดูในโปรแกรมกันครับ ในขั้นตอนแรกให้กด Windows ไปที่ Timeline กด Create Video Timeline ในเลเยอร์ที่0นี้คือเลเยอร์สำหรับการวาดพื้นหลัง ผมจะวาดพื้นหลังก่อนโดยการกดคำสั่ง Brush หรือกด B และสามารถกดเปลี่ยน frame rate ได้ตรงนี้ Set Timeline Frame Rate เลือก frame rate ที่ต้องการได้เลย ในตอนนี้ผมจะใช้ 24 fps กดโอเค ในการจะสร้างเลเยอร์ใหม่ให้มากดลูกศรนี้ กด Add Video Group แล้วมากดสร้างเลเยอร์ใหม่ ต่อมาเราต้องมากำหนดความยาวต่อ1เลเยอร์ ให้ลากไปที่เฟรมที่เราต้องการ อย่างในตอนนี้ผมลากไปที่ 2 เฟรมต่อ1เลเยอร์ และเราจะสร้างเลเยอร์ใหม่โดยการลากเลเยอร์นี้ไปที่ Create New Layer เพื่อ Copy แล้วก็ Copy จนกว่าจะพอใจเลยครับว่าจะยาวขนาดไหน ต่อมาก็มาวาดของที่เราต้องการ เมื่อวาดเฟรมแรกเสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนเฟรม ให้เราเลื่อน Timeline Playhead ไปที่เลเยอร์ใหม่ และถ้าอยากเปิด Onion Skin Onion Skin เนี่ยคือรูปจากเลเยอร์ที่แล้วนะครับ แต่เป็นแบบลางๆ ให้มากดตั้งค่าตรงนี้ กด Onion Skin Options และกด Enable Onion Skin แล้วก็วาดไป ซึ่งพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถ Export เป็น GIF ได้ โดยการไปกด Export Save for Web เลือก GIF แล้วก็ Save เลย และนี่ก็เป็นการทำ GIF หรือ Animation แบบง่ายๆใน Photoshop ลองวาดกันดูนะครับ ขอให้ทุกคนกล้าที่จะเรียนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ